เราดูในข่าวอะไรกัน,นพี่พอจับมาเขาบอกว่าคนเนี้ยเป็นนักกีฬามัาง้งอะไรบ้างเขาลลวแต่เป็นผู้หลงผิดหรืออะไรก็เป็นผู้บริสุทธิ์คือคนของเขาจะไปช่วยกันหมดเลยครับพี่คนของเขาจะไปช่วยกันไปกดดันหรืออะไรก็แลวแต่เลยไปกดดันเจ้าที่ที่จับคนร้ายมาได้ก็งหวดมุกมาได้ถ้าว่าจับในพื้นที่ฮ<ะ>จับ <c oughs> ให้ <c oughs> ปล่อยปล่อยใช่ไหมให้ปล่อยหรือว่าไม่ให้ นั่นแหละประมาณนั้นเลยครับไปบิดล้อมโรงพักมัง่งอะไรก็แล้วแต่คือเขาจะทําทุกวิธีการเขานักเขาเรียกอะไรอะนักกฎหมายของเขาหรือผู้นําศาสนาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขามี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 บารมีตรงนี้มน,นข้าราชการของเขาเลยอะไรก็แล้วแต่เขาไปกดดันเจ้านนหน้าที่ทันทีเลยว่าเออเนี่ยมีคนดีนะเป็นนักกีฬาอะไรประมาณนี้ต้องปล่อยไปกดดันว่าเป็นคนดีครับทั้งที่ฆ่าคนมาหมาดๆเนี่ยนะครับประมาณนั้น แต่ช่วงพักหลังๆเนี่ยชื่อว่าอะไรที่ประมาณนี้เนี่ยคือกากลับใจครับขึ้นโฮงขึ้นทอกลับบ้านเนี่ยให้ที่ให้ทางให้ที่ให้นาให้ที่ทํามากินครับแล้วผมคถามว่าได้สองทางสามทางเนี่ยได้สองเรียงสามเรียงใครไม่อยากเป็นเนี่ยพี่ภาคพัดก็ช่วยอีกอืมภาครัฐในยุคนั้นนะในยุคนั้นคนพุทธก็นั่งทำตาปิดๆจะพูดกับใครอ่ะพี่จะบอกกับใครอ่ะพี่ สื่อมวลชนในยุคที่ผ่านมาสามยี่สิบสามสิบปีหลังแต่สี่เจ็ดจนถึงห้าหกสิบห้านี่ก็แทบจะเงียบกิบเลยฮะเงียบกิบใช่ครับพี่แททๆไอ้ข้างเบื้องหลังจริงๆที่ว่าความเดือดร้อนเนี่ยแทบไม่พูดเลยขนาดเรียกเรียกกระบฏดเนี่ยเขายังเรียกว่าโจรใต้เลยยังให้เกียรติถึงขนาดนั้นอ๋อใช้คําว่าโจรใต้ใช้คำว่าโจรใต้ใตแทนพี่แต่ถ้าใช้คําว่ากระบฏดมุสลิมนี่ไม่มีเลยไม่มีใครรู้ออกมาเลยยังยังไม่ใช้เมื่อก่อนเมื่อก่อนใช้ แฉดโจรเบียงแยกดินแดนมุสลิมเปียงแยกดินแดนอตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นโจรใต้ให้เกียรติเขาอีกอืให้ราคาเขาไปอีกอโดยพวกเขาเนี่ยแหละอืมใ้กระบวนการของพวกเขาเนี่ยแหละครับต่ช่วยกัน <c oughs> ทําให้ให้ประมาณนะ่ะว่าให้ให้ดูดีที่สุดนตะ่วัานั้นเถอะช่วยพวกเขาหมดเลย มันก็คงตอนนั้นมันก็คงหัวล้อยอะพวกเราอะนะค่าคนของละค่าค่าคนไทยพุทธแล้วับนะฮะพวกมันยังคนไทยพุทธย,ยังทําอะไรมันไม่ได้แถมยังให้พวกมันแถมยังได้เงินอีกค่ากับใจใช่พี่เออนี่เป็นไปได้นะแต่คนไทยพุทธเนี่ยถี่ว่าเสียชีวิตบ้างอะไรบ้างเนี่ยกว่าจะได้เงินเนี่ยกว่าที่พากพัจะเยียวยานี่พี่ช้ามากอืม ถึงได้เขาไม่จีบตีบหน่วยผมเจ็บใจมากอีกเรื่องหนึ่งเรื่องโคต้าเนี่ยเขาขอโคตา้าในการขอโคต้าให้มุสลิมเนี่ยเรียนฟรีตั้งแต่เด็กอนุบาลเนี่ยจนจบ,จ,บจบมหาลัยมีทั้งเข้าโคต้าเข้าเรียนมีทั้งทุนการศึกษาเรียนตั้งแต่อนุบาลจนจบมหาลัยพอจบแล้วได้เข้าทํางานในหน่วยงานราชการสําคัญสาคัญของประเทศไม่ไว่าทํางานทหารตารวจกรมการปกครอง กอลมานหน่วยงานสําคัญต่างๆของประเทศมากมายเลยคนไทยพุทธในพื้นที่ได้โคต้าอะไรแบบนี้มักงไหมครับอันนี้ผมผมผมไม่ไม่มั่นใจเด็ดไม่มั่นใจร้อปร์เซ็นนะเพราะผมเป็นบ้านธรรมดาแต่รู้สึกว่าแทบจะแทบจะไม่ได้ไอพี่นะแทบจะไม่มีหรอกแทบจะไม่มีเลยมีแต่คนของเขานี่แหละที่ได้สิทธิอะไรมากมายไปหมดไอ้เรื่องโคตา้าเนี่ยเขาขอโคตา้า มีการขอโคต้ตาให้มุสลิมเนี่ยเรียนฟรีตั้งแต่เด็กอนุบาลเนี่ยจนจบ,จบมหาลัยมีทั้งเข้าโคต้ตาเข้าเรียนมีทั้งทุนการศึกษาเรียนตั้งแต่อนุบาลจนจบมหาลัยพอจบแล้วได้เข้าทํางานในหน่วยงานราชการสําคัญสาคัญของประเทศไม่ไว่าทํางานทหารตํารวจกรมการปกครองกรมาธหน่วยงานสําคัญต่างๆของประเทศมากมายเลยคนไทยพุทธในพื้นที่ได้โคต้ตาอะไรแบบนี้ม้างไหมครับ ผมผมผมไม่ไม่มั่นใจเด็ดไม่มั่นใจร้อเปอร์เซ็นต์นะเพราะผมเป็นบ้านธรรมดาแต่รู้สึกว่าแทบจะแทบจะไม่ได้อ่ะพี่นะแทบจะไม่มีหรอกแทบจะไม่มีเลยมีแต่คนของเขาเนี่แหละที่ได้สิทธิอะไรมากมายไปหมดคนพูดผมว่าแทบไม่ได้อ่ะพี่อืแทบไม่ได้อะไรเลยมีแต่คนของเขาเนี่แหละที่ได้ทําไมมันกลายเป็นแบบนี้ไปได้อะ่ะ